สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 75 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดจัดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9:15 น.นายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยมีนายปัญญามูลคำการเจริญปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม ที่วัดสุคันธาวาสอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด โดยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้ทรงห่วงใยสุขภาวะของประชาชนชาวไทย มีเป้าหมายที่จะแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย ลดการเพิ่มจำนวนของสุนัขแมว ด้วยการผ่าตัดทำหมัน และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แก่สัตว์กลุ่มเสี่ยงให้ได้อย่างทั่วถึง เพื่อไม่ให้เกิดผู้เสียชีวิต ซึ่งการดำเนินการให้ได้ผลนั้นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเจ้าของสัตว์ต้องมีจิตสำนึกและความรับผิดชอบ ในการดูแลและจัดการสัตว์เลี้ยงของตนเอง ไม่ปล่อยให้เป็นภาระของสังคม จึงได้จัดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า ประจำปี 2565 ทั้งนี้ภายในโครงการได้มีเจ้าหน้าที่จากปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ดให้บริการผ่าตัดทำหมันสุนัขแมวในพื้นที่รวมถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อนำไปป้องกันและปรับใช้ในชุมชนต่อไป
ใช่ไหม ไม่รู้ลูกหลานเดี๋ยวนี้หว่านข้าวดำนา นะครับแต่บอกว่าเป็นเกษตรกรทำนาแต่ทำเป็นไหมไม่รู้นาแล้วฟางข้าวก็อย่าไปเผา มันก็เป็นอาหารด้วยเก็บได้เวลาเหมาะสมแล้วผมขอเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจ
ครบไหมครับ14นะครับ ทีนี้ครับท่านที่นั่งอยู่แถวหน้านะครับ
นะครับบางคนเอาฟางเนี่ย ไปเพาะเห็ด ไม่ได้บอกว่าให้เลิกทำนา แต่ทำนาให้ได้มูลค่าสูงเจ้าน้องนางเอ๋ยเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชขอบคุณครับ
พร้อมหรือยังรับมอบนะครับ จากหัวหน้าพื้นที่ครับ เชิญครับมาเลยรับมอบ แล้วก็
จริงๆต้องให้ท่านในอำเภอเนี่ยเป็นคนลง
ได้ทุกหมู่หมู่สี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 ่ ทุกหมู่บ้าน เป็นเวทบริหารจัดการเด้อ ให้บ้านผู้ช่วย ให้ครบนะครับ ทั้ง14ท่าน
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2565 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 8:30 น.นายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2565 ของจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานเอกชนและองค์กรต่างๆในจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีลูกเสือเนตรนารีผู้บังคับบัญชาลูกเสือเข้าร่วมงาน การจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์พระบิดาของการลูกเสือไทยพระองค์ทรงมีพระราชประสงค์เพื่อบ่มเพาะนิสัยเยาวชนของชาติให้เป็นพลเมืองดีตามจารีตประเพณีบ้านเมืองตามอุดมการณ์ของลูกเสือดังต่อไปนี้ ให้เป็นผู้ที่มีวินัยรู้จักการสังเกตจดจำและพึ่งตนเอง ให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์มีระเบียบวินัยและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ให้เป็นที่รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ ให้รู้จักทำการฝีมือและฝึกฝนทำกิจกรรมต่างๆตามความเหมาะสม และให้เป็นผู้ที่รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณีวัฒนธรรมและความมั่นคงของประเทศชาติ ทั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับลัทธิการเมืองใดๆ นายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า ขอให้ลูกเสือทั้งหลายจงยึดมั่นและปฏิบัติตามอุดมการณ์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ กิจการลูกเสือสามารถพัฒนาคนให้เป็นพลเมืองดี อันจะเป็นการส่งเสริมให้ประเทศชาติมีความมั่นคงและอยู่รอดปลอดภัย จากรอบด้านได้เป็นอย่างดี ถ้าหากว่าพี่น้องลูกเสือทั้งหลายยึดมั่นปฏิบัติตามกฎและคำปฏิญาณของลูกเสือที่กล่าวไว้แล้ว การที่พวกเรามารวมพลังกันในวันนี้เพื่อสวนสนามและทบทวนคำปฏิญาณของลูกเสือ เป็นการแสดงถึงความพร้อมเพรียง ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเหล่าพี่น้องลูกเสือเป็นอย่างดียิ่ง และได้แสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติต่อกันที่ร้อยเอ็ดรับตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเพื่อรับรางวัลระดับทอง วันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.ณ ห้องสาเกตชั้น 7 อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ณรงค์ชัยสังสา รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดคนที่ 2 พร้อมด้วยคณะทำงานจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดสำนักงานประกันสังคมสำนักงานคปภ.จังหวัดร้อยเอ็ดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดร้อยเอ็ดร่วมให้ข้อมูลแก่คณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่ 10 นำโดยนายอิสระสิริวรภา ประธานอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะ ซึ่งปีพุทธศักราช 2565 ครบรอบเกณฑ์การประเมินรับรองระดับทอง โรงพยาบาลร้อยเอ็ดดำเนินการพัฒนาระบบบริการตามนโยบายศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center หรือ GECC และได้ประสานความร่วมมือให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องบูรณาการร่วมพัฒนารูปแบบการให้บริการประชาชนที่มุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย ส่งมอบบริการด้วยใจส่งผลให้ประชาชนมีความพึงพอใจต่อบริการของภาครัฐ โดยพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกจังหวัดร้อยเอ็ดณบริเวณชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 ได้ผ่านการรับรองจากรัฐบาลในปีพุทธศักราช 2559 และในปี 2562 ผ่านการประเมินระดับก้าวหน้า โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมจัดบริการประชาชน เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปติดต่อกับหลายหน่วยงานได้แก่ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดบริการรับแจ้งเกิดแจ้งตาย สำนักงานประกันสังคมจังหวัดร้อยเอ็ดให้บริการผู้รับบริการสิทธิการรักษาประกันสังคมแบบครบวงจร สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ดให้บริการออกบัตรคนพิการเบ็ดเสร็จณจุดเดียว สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ และตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดให้บริการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุจราจรและชดเชยรักษาพยาบาล โดยโรงพยาบาลร้อยเอ็ดได้รวมศูนย์บริการประชาชนแบบเบ็ดเสร็จณศูนย์ราชการสะดวกข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น 24 ราย ยังคงรักษาพยาบาล 166 ราย การไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ระลอกเดือนมกราคม 2565 24 ราย ผู้ป่วยสะสม 44,483 ราย รักษาหาย 12 ราย ยังคงรักษาพยาบาล 166 ราย เสียชีวิตสะสม 249 ราย ข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่แยกรายอำเภอสรุปได้ดังนี้ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด 3 ราย อำเภอจตุรพักษ์พิมาน 1 ราย อำเภอธวัชบุรี 1 ราย อำเภอพนมไพร 1 ราย อำเภอโพนทอง 3 ราย อำเภอหนองพอก 3 ราย อำเภอสุวรรณภูมิ 9 ราย อำเภอโพนทราย 2 ราย และอำเภอเชียงขวัญ 1 ราย องค์การอนามัยโลกแนะทำไมต้องรับวัคซีนเข็มกระตุ้น การรับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันร่างกาย ซึ่งภูมิคุ้มกันอาจเสื่อมไปตามกาลเวลา ไม่ว่าจะเป็นภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการติดเชื้อ หรือจากการรับวัคซีน การกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัส การเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ของเชื้อไวรัสทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนลดลง และช่วยลดการเจ็บป่วยรุนแรงและการเสียชีวิต แม้ภูมิคุ้มกันจะลดลง การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น สามารถช่วยลดการป่วยหนักและเสียชีวิตได้ ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี และติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวัน พร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ